สวัสดีเพื่อนๆชาว Cryptocurrency ทุกคนนะคะ คุณกำลังฟัง Crypto Verse Podcast กับดิฉันชัชยาค่ะ วันนี้วันพุธที่ 24 สิงหาคมนะคะ ก็ต้องบอกว่าเหลือเวลาอีกไม่ถึงเดือนแล้ว ก่อนที่ The Merge หนึ่งในการอัปเกรดครั้งสำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ของ Ethereum กำลังจะมาถึงนะคะ แน่นอนว่าถ้า พวกเราชาว Cryptocurrency เนี่ยติดตามข่าวสารกันอยู่ตลอดก็คงจะได้เห็นหน้าค่าตานะคะกับผู้ที่เป็นผู้สร้าง Ethereum นะคะนั่นก็คือ Vitalik Buterin นะคะเป็นหนุ่มสัญชาติรัสเซียรูปร่างผอมเพรียวนะคะเพรียวเบอร์ไหนนะคะก็ เรียกว่ามากขนาดที่ว่าแบบใครๆก็แซวว่าขี้ยานะคะคือมันไม่น่าเชื่อเลยนะว่าเนี่ยแหละคือผู้สร้าง Ethereum นะคะ ต้องบอกว่าดิฉันเนี่ยเคยฟังเขาให้สัมภาษณ์เนี่ย ประทับใจมากก็ฟังในคลิป YouTube เนี่ยแหละค่ะเวลาเขาไปบรรยายที่นั่นที่นี่นะต้องบอกว่าเป็นผู้ชายที่สื่อสารได้ดีมากๆนะคะ ในฐานะที่ฉันเป็นผู้สื่อข่าวเป็นพิธีกรเนี่ยค่ะดิฉันประทับใจมากเลย เขามีความเป็น leader มากนะคือleader ในที่นี้คือในมุมของการสื่อสารคือต้องบอกว่าถ้าฟังแค่เสียงอะโอ้โฮ ยังกับนักวิชาการมาพูดเลยทีเดียวนะแต่ถ้าเกิดว่าเราได้ดูหน้าตาคนพูดด้วยดูบุคลิกภาพของคนพูดด้วยเนี่ยก็จะแบบอื้อฮือจึ้งมาก จึ้งมากคืออะไรนะเพราะว่าเขาชอบแต่งตัวชนิดที่ว่าโอ้โฮแย่งซีนเรื่องที่เขาจะพูดอะ <laughs> เวลาเขาพูดทีไรก็แบบคนก็จะสนใจพวกเสื้อผ้าอาภรณ์ของเขาเสียมากกว่านะ โคตรโคตร independent เลยนะคะสำหรับ Vitalik นะคะก็โอ้โฮเอ็นดูนะคะก็อายุก็ยังไม่ถึง30เลยนะคะ ทีนี้อย่างงี้ค่ะวันหนึ่งอะดิฉันมีโอกาสได้อ่านประวัติของเขานะอันนี้คือนานแล้วนะคือได้อ่านประวัติของเขาจากหนังสือ Crypto Asset นะคะไอ้เล่มเนี้ยเป็นเล่มแรกเลยที่ดิฉันน่ะซื้อมาอ่านตั้งแต่สมัยที่เข้ามาเริ่มทำข่าวเกี่ยวกับ Cryptocurrency แรกๆสัก3กว่าปี3ปีกว่าๆที่แล้วเนี่ยดิฉันซื้อมาอ่านนะคะเพื่อศึกษาเรื่อง Crypto ในนั้นเนี่ยเขียนละเอียดมากหนังสือเล่มนี้หนามากนะคะแล้วก็มีการ แทรกประวัติของ Vitalik เอาไว้ด้วยนะคะอ่านแล้วก็ประทับใจก็เอามาเขียนบทความนะคะฉะนั้นวันนี้เนี่ยก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะแบบ ไม่ต้องไปอ่านนะสำหรับคนที่ขี้เกียจอ่านนะคะจะบอกว่าเฮ้ยเด็กหนุ่มคนเนี้ยเขาคือใครกันแน่ เขามาจากไหน ยังไงทำไมเขามาถึงจุดนี้ได้นะคะ Vitalik Buterin เนี่ยเขาเป็นเด็กอัจฉริยะนะคะ ไม่น่าเชื่อเลยจริงๆว่าเขาเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านคณิตศาสตร์เนี่ยอย่างสูงเลยนะว่ากันว่าเขาเนี่ยสามารถ บวกเลข3หลักในใจนะเลข3หลักนะ ได้เร็วกว่าคนทั่วไปเนี่ย2เท่าค่ะ ซึ่งตอนที่เขาอายุ 18 เนี่ยเขาได้รับรางวัลที่การันตีถึงความเก่งกาจของเขาเนี่ยนะเขาได้เหรียญทองแดงในการแข่งขันสนเทศศาสตร์โอลิมปิกค่ะ เป็นไงคะ พอเราฟังเสร็จแล้ว โอ้โห เด็กคนนี้แบบ โหเจ๋งว่ะ แต่เหนือบูเทรินนะคะ นี่เชื่อไหมนะยังมีคนที่เหนือกว่าเขาอีกคือพ่อของเขาค่ะ พ่อบูเทรินเนี่ยไม่ธรรมดานะคะ จริงๆต้องบอกว่าพ่อเขาด้วยซ้ำที่อยู่เบื้องหลังอะ เห็นแววของลูกชายนะ ก็เลยนะคะ แนะนำลูกชายเนี่ยเข้าสู่วงการคริปโต นะ ตอนนั้นเนี่ยให้ลูกชายเนี่ยเข้ามาศึกษานะ เรียนรู้เรื่องบิตคอยน์เนี่ย ตอนนั้นวิทาลิกเนี่ยอายุประมาณ 17 ปี บิตคอยน์เพิ่งจะเกิดมาได้ประมาณ 2 ปี พ่อของเขาก็แนะนำให้ไปเรียนรู้นะ บิตคอยน์มันคืออะไรนะ ซาโตชิเนี่ยมันคือใครนะ ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี 2011 เขาก็เลยอยู่ในวังวนของบิตคอยน์ในตอนนั้น แล้วก็หลงไหลชื่นชอบในเทคโนโลยีนี้มาตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาเลยนะคะ แล้วที่ดิฉันทึ่งมากเลยก็คืออะไร ฉันเพิ่งทราบนะว่าเฮ้ยบูเทรินเนี่ยวิทาลิกเนี่ยเขาเคยทำงานเป็นนักเขียนแล้วก็เป็นโปรแกรมเมอร์ด้วย แล้วก็เขาเนี่ยยังเป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้ง นิตยสารที่ชื่อว่า Bitcoin Magazine นะคะ ซึ่งปัจจุบัน Bitcoin Magazine ก็ยังอยู่นะคะ ก็เป็นเว็บไซต์ที่มีการวิเคราะห์ Bitcoin ในเชิงเทคนิคอย่างเจาะลึกที่สุดเลยในสมัยนั้นนะคะ ซึ่งวิทาลิกเนี่ยแหละก็คือเป็นหนึ่งในนักเขียน ที่มีชื่อเสียงรายแรกๆของโลกคริปโตเลยก็ว่าได้ โอ้โห ดิฉันก็เลยว่ามันไม่น่าแปลกเลยนะว่าทำไมเวลาที่ เขามาให้สัมภาษณ์ เวลาที่เขาไปบรรยายเนี่ย เขามี skill ในการ present มี skill ในการใช้ เสียงนะคะ จังหวะในการพูด เฮ้ย มันน่าฟังอะ ขนาดที่ฉันฟังภาษาอังกฤษไม่ค่อยรู้เรื่องดิฉันยังชอบฟังเขาอะค่ะ เอาจริงคือไม่ได้สนใจฟังหรอกนะคะ แต่ว่า หลังๆพอได้มาเริ่มฟังแล้วถึง เฮ้ย น่าสนใจทีเดียวนะสำหรับผู้ชายคนนี้ค่ะ ทีนี้เอาละค่ะ เรากลับมาต่อนะคะ พอเขาเนี่ย ศึกษาบิตคอยน์ไปเรื่อยๆเนี่ย เขาก็แบบ เอ้ย เขาก็หลงไหลมันมากยิ่งขึ้น ยิ่งค้นคว้ายิ่งสนุก เขาก็มาคิดต่อนะคะว่า เอ๊ะ จะทำยังไงอ่ะ ให้บิตคอยน์เนี่ยมันดีขึ้นกว่าที่มันเป็นอยู่ เพราะว่า บิตคอยน์ในตอนแรกอะค่ะ สิ่งที่มันทำได้ก็คือ มันใช้โอนหากันได้ แม้กระทั่งปัจจุบันนี้นะ มันก็คุณสมบัติมันก็อยู่เท่านี้แหละค่ะ ใช้ในการโอนหากันได้นะคะ แทนเงินเท่านั้น แต่ความสามารถที่นอกเหนือไปจากนั้นเนี่ย มันยังมีข้อจำกัดอยู่ และนี่เองคือจุดเริ่มต้นของ Ethereum นะคะ ต่อมานะคะ บูเทรินเนี่ยก็เลยได้คิดค้นโปรเจกต์ Ethereum ขึ้นมาในปี 2023 ตอนนั้นเขาอายุแค่ 19 ปี นะคะ แล้วหลังจากนั้นค่ะอีก 1 ปีต่อมา เขาถึงได้ประกาศเปิดตัวอย่างเป็นทางการค่ะ ปรากฏว่าในวันที่เขาเปิดตัว Ethereum นะคะ ก็มีเพื่อนๆเนี่ย นักข่าวนักเขียนเนี่ยมารุมล้อมรุมสัมภาษณ์เขาด้วยความสนใจนะคะ ต้องบอกว่าในสมัยก่อนเนี่ย คือ นานๆทีมันจะมีแบบเหรียญเกิดขึ้น มันไม่ได้มีเยอะเหมือนปัจจุบันนี้แบบ 20,000 30,000 เหรียญนะคะ ในตอนนั้นเพื่อนเขาก็มารุมนะคะ แล้วไอ้ที่มารุมเนี่ยก็ปรากฏว่าก็เป็นเพื่อนร่วมงานเขา ตั้งแต่สมัยที่เขาเป็นนักเขียนน่ะ เมื่อไม่กี่เดือนก่อนหน้านั้นแหละ ก่อนที่เขาจะลาออกอะ นะคะ เขาก็พอเขาลาออกไม่กี่เดือนเขาก็มาเปิดตัว Ethereum เลยนะคะ หลังจากจบเส้นทางของนักเขียนเข้าสู่ Ethereum อย่างเต็มตัว ก็ต้องบอกว่า Vitalik เองก็ได้ลาออกจากมหาวิทยาลัยด้วยนะคะ ตอนนั้นเขายังเรียนไม่จบมหาลัยเลยนะคะ เขาต้องการที่จะโฟกัสกับ Ethereum อย่างเต็มที่นะคะ ในช่วงที่อายุ 20 ปี แล้วจริงๆแล้วอีกช่วงแรกที่เขาทำเงินทุนก็ไม่ได้เยอะนะคะ นักพัฒนาในทีมเนี่ยมีประมาณ 15 คน ก็อย่างที่ว่านะคะ จะรักโปรเจกต์แค่ไหนอะ เรื่องปากท้องเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่สำคัญ ในตอนนั้นเขาก็เลยเอาไงดี เขาเลยตัดสินใจขอทุน เขาขอทุนจากกองทุนที่ เงื่อนไขของกองทุนบอกว่า จะให้การสนับสนุนนักศึกษาที่มีพรสวรรค์ แต่ออกจากมหาวิทยาลัยกลางคัน เพื่อสร้างสรรค์สิ่งที่จะมีผลกระทบต่อโลก เฮ้ย ตรงเนี้ยมัน สเปคเนี้ยมันใช่เลยนะ มันใช่เลย มันสำหรับวิทาลิกเลยนะคะ กองทุนนี้นะคะ ชื่อว่า Thiel Fellowship นะคะ บูเทรินนี่แหละเป็นคนที่ได้รับทุนนี้นะคะ ได้เงินไปตอนนั้นเนี่ย 100,000 ดอลลาร์ อันนี้คือจุดเริ่มต้นของเงินทุนก้อนแรกที่เขาเอาไปใช้ในการพัฒนา Ethereum นะคะ และไม่ใช่แค่กองทุน Thiel นะคะ เท่านั้นนะคะ ที่เห็นในความเป็นไปได้ของ Ethereum แล้วก็ให้ทุนวิทาลิกไป ในปีเดียวกันนั้นค่ะ วิทาลิกเนี่ยเขายังได้รับรางวัลที่ชื่อว่า World Technology Award นะคะ ทางด้านซอฟต์แวร์เทคโนโลยีสารสนเทศ และเซอร์ไพรส์มากขึ้นไปอีกก็คือว่า รางวัลที่เขาได้รับเนี่ยค่ะ เขาได้รับพร้อมกับอีลอน มัสก์เลยนะคะ แต่อีลอน มัสก์เนี่ยได้รับรางวัลด้านพลังงาน และอีกคนก็คือวอลเตอร์ ไอแซคสัน ก็ได้รับรางวัลในด้านสื่อแล้วก็หนังสือพิมพ์นะคะ เอาละค่ะ ก็แน่นอนว่าเงินที่เขาได้มา 100,000 ดอลลาร์เนี่ยมันไม่พอหรอกนะคะ ตอนนั้นเขาก็เลยตัดสินใจนะนำ Ethereum เนี่ยออกมาขายล่วงหน้า ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันจะต้องรอ 1 ปีนะคะ ทางทีมนักพัฒนาถึงจะเอาออกมาขายได้ แต่เขาก็จำเป็นต้องเอามาขายนะ เพราะว่าต้องเอาเงินมาเป็นค่าใช้จ่ายในทีม ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเรียกว่ามันเป็นการระดมทุนแบบ crowdfunding นะคะ แล้วก็เป็น crowdfunding ที่ใหญ่ที่สุดในเวลานั้นด้วย เพราะว่าเขาก็ระดมเงินมาได้เนี่ยประมาณ 18 ล้านเหรียญนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยวิทาลิกแล้วก็ทีมนักพัฒนาก็ใช้เวลา 1 ปีเต็มในการพัฒนาเครือข่าย Ethereum แล้วก็มีการทดสอบกันอย่างเข้มข้นเลยนะคะ ก่อนที่จะนำออกมาใช้ แล้วก็ทำงานกันอย่างใกล้ชิดเลยนะกับ community นะคะ ซึ่งเครือข่าย Ethereum แล้วก็บล็อกเชนของ Ethereum ในที่สุดก็ได้เปิดใช้งานในวันที่ 30 กรกฎาคมปี 2015 ค่ะ ซึ่งก็นับจากวันนั้นมานะคะ มันทำให้เกิดยุคของ DApps นั่นเอง เราคงจะได้เคยได้ยินนะ DApps นะคะ ก็คือแอปพลิเคชันแบบกระจายศูนย์นั่นแหละ ตอนนั้นก็จะมีโทเค็นต่างๆ เกิดขึ้นมากมายเลยในโลกดิจิทัลเนาะ เพราะว่าคือโทเค็นต่างๆก็ไม่ได้มีบล็อกเชนเป็นของตัวเอง แต่ก็จะมาใช้บริการ Ethereum เนี่ยแหละ ก็มาทำงานอยู่บนแอปซึ่งสร้างขึ้นบนบล็อกเชนของ Ethereum นั่นเองนะคะ ก็อยากให้นึกภาพง่ายๆ มันเหมือนกับว่าเป็นแอปพลิเคชันที่อยู่ใน App Store ของ Apple นะคะ ที่ไม่จำเป็นต้องไปสร้างระบบปฏิบัติการของตัวเองเลยนะ แต่เราสามารถที่จะมาสร้างแอป แล้วก็รันอยู่บนระบบปฏิบัติการของ Apple เลยนะคะ หรือว่าของ Android เลยประมาณอย่างนั้นนะคะ นี่ก็คือเป็นแพลตฟอร์มของ Ethereum ปัจจุบันนะคะ ก็ Vitalik เนี่ยเขายังไม่ถึง 30 ปีนะคะ อายุเขาแค่ 28 ปีเท่านั้นเองค่ะ Vitalik เกิดวันที่ 31 มกราคม 2537 นะคะ ส่วน Ethereum เองปัจจุบันนี้ก็มี Market Cap ใหญ่เป็นอันดับ 2 ของโลก รองจาก Bitcoin นั่นเองค่ะเอาละค่ะ โดยสรุปนะคะ ก็เพื่อนๆได้รับฟังประวัติของ Vitalik ไปแล้วนะคะ คือถ้าสำหรับดิฉันเองดิฉันก็อึ้งเหมือนกันกับคนที่อายุน้อยๆในยุคสมัยนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าคือเก่งๆกันทั้งนั้นนะคะ แล้วก็อัจฉริยะสมัยนี้ก็ชอบมีอะไรที่มีสตอรี่ที่แปลกๆให้เราได้จดจำนะคะ แต่ยังไงก็ตามดิฉันเชื่อว่าคือมันไม่ได้หมายความว่าคนที่ไม่ได้เป็นอัจฉริยะเนี่ยจะไม่มีอะไรให้จดจำนะ เพราะว่าทุกคนก็จะมี คุณค่าในแบบฉบับของตัวเองนะ แม้ว่าเราจะไม่ได้เกิดมาเพื่อเปลี่ยนโลก แต่เราสามารถที่จะเปลี่ยนตัวเราเองนี่แหละให้ดีขึ้นได้ในทุกๆวันนะคะ ด้วยความรู้วันละนิดวันละนิด ในเรื่องที่เราสนใจ รวมถึงเรื่องคริปโตเคอเรนซีก็เช่นเดียวกันนะคะ เอาละค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบฟังเรื่องเล่าเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีนะคะ ก็สามารถมาติดตามกันได้ Cryptoverse Podcast ที่ YouTube Channel นะคะ efinancethai TV แล้วก็ที่เพจ Crypto by efinancethai นะคะ ฝากกันไว้ด้วยกับดิฉันชัชยานะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ